พี่น้องครับ ติดจอติดไฟแล้วเรียมามาบแล้ว สาดกระเต็มเดินแล้ว ไม่อย่างโลโก้จะไทยอีหยัง
ลำหลายๆอย่าเล่นคอนเสิร์ตหลาย
สวัสดีครับ
เออล้ำหลายๆ
เขา
แน่ผู้หนึ่งมักเต้ยผู้หนึ่งมักล่ำ
<laughs> ผู้นึงมักเต้ยผู้นึงมักล่ำเนาะ
บอกพวก นั่นนะมาปู่นะ
คนมาแต่ใส่ก่อแม่มาแต่
มา
มา
ใส่ก่อ
แต่ฝั่งลาว
จะฟังลาว
ป้า
พี่น้องทางฝั่งลาวมาเบิ่งหมอลำ
แขวง
คนลาวก็หมอลำเป็นบ่แม่
เขากับเบิงคือเฮานี่ล่ะแขวงใดขัน้ว่าอยู่ลาวอยู่แขวงใดเขตใดแม่
โอ พี่น้องฝั่งซ้ายกำไฟทางลาว
พาดแมนเบิด
มานี่นะ
โอ
ปาด
ไปเหอะ
้ สุดยอดเลยครับปุ่นทางปุ่นได้หยังกินเนาะ
พี่น้องฟังทราย
ปูสาดเต็มเบิดแล้วถามว่าเบิ่งหมอลำ
ผมก็ได้
โอ้ย นั่นอย่าป้าเปิดอย่าป้าเปิด อย่าเฝ้า อย่าป้าเปิด
สวัสดีครับแม่
พี่น้อง แม่
อยู่ทางไหนครับแม่
ถามเบิ่งหมอลำเล่น3 ทุ่มซอดแกงกลางฟางมือนี่
ป้า
พระเอกโลโก้รอ รอ ถามเบิ่งรถออกมานี่ย่อยย้ำยาง
ลูกบ่เป็นพระเอก
พระเอกโลโก้นี่รอแห้งอีหลีบ่ได้ตัว
น่ะอย่ามาตัว
ใส่สูทเพชรออกมาเหลี่ยมยาบยาบแต่งหน้าขึ้นจำกับบ่ได้ครับ
แม่
พระเอกบอกลูก
ถาเบิ่งพระเอกเด้อครับพระเอกต่อโซ่พระเอกโลโก้นี่รอแห้ง
พ่อเอกบอกว่านะ เออ
ลูกได้สั่น
อันพวกผมเป็นตลกครับ
รอได้สั่น
พระเอกใช่บ่
บ่เป็นพระเอกบ่
ว่าผม
ติดตามอยู่
ติดตามอยู่บ่
แม่นเนี่ย
ตัวได้นี่ตัวได้นี่
เราพูดได้ยินข่าวเลยจะพามานี่นะเมื่อไหร่
โอ้ขอบคุณครับ
ติดตามอยู่ตลอดแล้วเนี่ยรู้จักว่า
มาจากฟังเล่าวบ่ครับนี่
แม่
สุดยอดพี่น้องฟังเล่าว
มักมวน
ได้แม่
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว ได้ยังกินแม่มื้อนี้ฮอได้มากินน้ำบ่
หมอลำมาอย่างมากินมาสู้กินดู
นี่แหละ
<laughs> หมอเล่าอย่ามาสู้กินเอาซั่นมาสิ
ต้มปลาแม่ต้มปลาหลังหัน
หมอเล่าสิมาขอกินน้ำเจ้าภาพไปแล้วเนาะ
เจ้าภาพจังเลยมากับเรา
ต้มปลาแล้วมันแซ่บนะ
ต้มปลานินต้มปลานิน
ได้ต้มปลานิ่น
แหน่ต้องปนินกับเข้า
สงสัยเจ้าภาพให้ปลาเมื่อนี่
มีข้าวแล้วตำบักหุ่งโอ้แซ่บ
มาจากบ้านพ่อเด่น
พอมาตะบานตำบักหุ่งฟังเล่า
ฟังลาวน่ะ
มันบ่ไกลบ่แม่มันติดเขตใช่ไหม
ก็ไก่อยู่หัน้แล้วข้ามคลองไป
โอ
ติดห้องงานเบียร์
ติดโรงงาน
มา
บ่จัก
ตะเวนเลย
บ่จักใส่ดอกแม่เอ้ยเคยไปลาวนั่นไปแต่สวรรณเขต
อันขามเล่าเนี่ยเพิ่นขี่รถอย่างมากครับ
เคยไปแต่เพราะว่าบ้านผมอยู่ทั้งพุ่นทั้งมุกทั้งยโส
เออข้ามต่อเขต
อัน พี่นางพี่สะใภ้ผมก็เป็นคนลาวเด้อ้ายผมก็ได้เมียคนลาว
มีพาสปอร์ตพร้อม
ได้อยู่ทางไหนล่ะ
อ๋อ
ทั้งพุ่นแล้วทั้งสวรรค์
พี่น้องทางเล่าวพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานหมอลำเป็นลำเพิ่นเหมือนแรงเพื่อนว่าสิอยู่ซอดแจ้งให้สิกลับเล่าว
ทั้งสวรรค์พุ่นล่ะ แม่นเบิดเด้เนี่ยแม่นพี่น้องฟังลาวเฮาเบิด
มวนกลุ่มน้ำกัน
พี่น้องฟังซ้าย
แก้ว
น้ำเรียกแก้วหนามา มวนแห้งมือปีนี้แม่
แต่กี้สมัย
ลูกเครื่องเล่าวบ่
แก้ว
<laughs>
แก้วบ้องนี่จ้ะ
มื้อนี้ล่ำเรื่องแก้วหน้าม้า
เออ เงาะปลารจนาล้ำปีใด
เบิ่งบ่เคยเบิ่งบ่แก้วหน้าม้า
โอ้ก็เบิ่งเลยเนาะ
นั่นแล้ว
ปา FC แฟนคลับหมอลำ
คันบ่แม่แล้วว่าเรามักเบิ่งล่ำก็เลยบอกแล้วว่ามื้อนี้
ได้เบิ่งดูป่ะแม่หมอลำนี่
บ่หากันมา
<laughs>
ก็หามาวงนี้
แม่หาก็มา
โอ้หากะมา
แต่กี้อยู่โว้ย
หัวกะมาเบิ่ง
แต่ กี้อยู่เสียงอีสานนี่
พระเอกนี่
ไปเล่นประจำ
บอครับบ่ได้เป็นพระเอกแล้ว
มาเล่นประจำ
อันเลขยังก็
เล็กธนกิจ
เอาเลขธนกิจ
พระเอกเต้อัธชัย
เพิ่นอยู่ในพุ่นล่ะ
นางเอกไฮปนัดดาพระเอกต่อโชคธนชัย
แม่ อยู่หลังห้าน
ไอ้ยังกับนางเอกคือยัง
เอาอัน
นะไฮปนัดดา
เอาออกจาก
ไอปนัดดา
อันนั้นเลย
นางเอกพรภิรดีนั่นดิหัวหน้า
หัวหน้าวงพรบิลดี
เอาไฮ
ได้เห็นแต่ปีกไก่นี่
ราชินีลำเพลินรู้จักป่ะแม่พรบิลดีราชินีลำเพลิน
เบิ่งบ่เนี่ยเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังบ่ เขาไปติดตามช่องลูกในเด้อนี่ทายแม่ๆไปเบิ่งเจ้าของนะผู้งามบ่ในกล่อง
search เข้าไปแล้วแม่หมอลำเพชรลำเพลินเห็นเบิด
อ้ายป่วยรวยไปเรื่อยอยู่
แต่งหน้าใส่เพชรขนตาแล้วก็ผู้งามจ้ะลูก
คนตาเนาะ คนตาว่าไม่หางป่านนิ่นเนาะปุ๊บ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  เนี่ย
กับผู้งามเหรอแล้ว ถึงไฟล่ะ
พระเอกโลโก้จักเราเว้าอีหยัง
คนตาแล้วว่าคนตายาวแห้ง
เบิ่งตอนวันแต่งก็รออยู่
ไอปณิตานี่เราประกวดนักร้องเลยเนาะ
แม่นครับหมอลำไอดอลไฮปนัดดาอยู่นี่ล่ำเป็นแก้วนามา
เอาพากันกินอีหยังอันนั้นน่ะ
ปาดเปิดไฟแล้วแม่ห่านเฮาอ่ะ โอ้มางามแถวบ้านนี่
บอครับเป็นน้อง
นี่เด้
ลายแท้วันนี้
ไม่ น้อง
บ่ลูก
แก้วนามาตะกี้ก็
ครับ
ลายลายนั่น
เป็น
แก้วนามาผู้ให้ผู้ถอดงามนี่
จักสิบ
ไป
จักสิบ
จอดงาม
คนเนี่ยบ่จักชีวิต
เออ
200กว่าพุ่นแล้วแม่
ครับพี่น้องมา
กับมาลำวงใหญ่พุ่นล่ะ
ลาวกูนา คนลาว
สอดแก้ เวทีไงพ่อแม่
ใหญ่
ยางกลัว
เกือบ 300ชีวิตพุ่นละแม่รวมๆเบิดนะครับ เปิดไฟให้เบิ่งอีกแน่ <laughs> โอ้ยพี่น้องสะออนแท้พุ่นอ่ะ
ก็ชอบ
ฮะ
คนยัดแก้วหนามาบ่ถอดล่างคนว่ายัดแก้มก่อน
บ่ถอดได้เนาะมันบ่ทอดล้างได้
ถอด
แม่นตัว
ปีหน้าวะ
<laughs> ปีหน้าได้เสียถอด
ถอดอยู่นี่ถอดให้เห็น
เล่นให้มันจบเรื่องเลยเด้อ
จบ
จบครับสอด
พอรอ
คันบ่จบบ่นำไป
แจ้ง
บ่
เบิ่งทางไหน
ตอนสิเลิกกันกับลำเต้ยลาได้แม่กันม่วน
ปา
แม่ลำเตยล่าพ่อ
มีหอดลำลองลำเตย
ลำลอง
พระเอกหมิงสอนไส้ออกมาลำเตยล่าลำลองพี่น้องฟัง
ส่วนหลายบ่มีเนาะ
มีแต่คณะอันนะ
อันนี้มีมวนโอ
ได้ยินบ่ล่ะ
้
ลำเต้ย
เล่นให้มันจบเรื่องจบราวเด้อ
เพิ่นมาเบิ่งลำล่าตัวบัด
ลำลาวให้แดงเต้ยนาบัดสุดท้าย
มวนกรุ๊บอยู่แล้วแม่
บ่คำมวนพ่อแม่กันสิไปอยู่ดอกแรง
<laughs>
สิ
เป็นหมอลำนี่คิดยากนอกจากเสียวใจไผ
เออแม่นั่นล่ะ
ผู้หนึ่งก็บอกเต้ยผู้หนึ่งก็มักลำ
เต้ยเต้ยล่ะเต้ยลาละม่วนนะ
แม่นบ่
เตยโศกเตยโศก
คน เต้ยส
<laughs> ทั้งเตยทั้งโศก
จบกับเต้ยเนี่ยลักษณะ
มวนมวนแม่เอาสอดแกงโอ้ได้แนวกินเป็นตาแซ่บเนาะครับ
แก้วว่องนะนี่
น้องเอ้ยมาสัมผัสพี่น้อง
แซ่บครับผม
แก้วว่องหลวงพระบาง
มวนมวนเด้อครับแรง
พูดน่ะ โอ้ ปาด มาเป็นพระเอกได้เนี่ยใหญ่ขึ้นเนี่ย พระเอกน้อย
บัดแต่งแล้วผู้งามเป็นอย่างนั้นเบิ่ง
<laughs> งดอ่ะ <laughs> แมนบอแม่
เป็นงอกป่าบ่ล่ะ
โอ้ ฮะงอปลาจังได งอปลาคือสิมีลำเลียง
แก้วหน้ามา
แก้วหนามาไหม
เป็นทองมันจะบอก
เออ
แล้วไปมันบ่ไปจังเทื่อ
เอาไม่ได้ไป
ถ้าเบิ่งเอาแม่มือแรงแต่ว่าผู้ใดสิเป็นไผบาดนี่
แกล้งหมดละ
สิจื้อได้บ่
ทำบ่แกล้งกับเมื่อบ่ได้เลย
คนน้ำกันละมาอยู่นี่
ปาด
โด
แต่ว่าคัน
ดีโดนี่ติดทหารได้เนาะ
ให้จำซื้อต่อโชคไว้เด้อ สิประกาศซื้ออยู่ต่อโชคให้ต่อโชคให้เลี้ยวไปเบิ่ง
เออแต่งเครื่องแล้วก็บอกแล้วว่าไหวเป็นไหน
เออ
สาวน้อยลำเพลิน บ่จื้อนะ ใส่เพชรใส่พลอยว่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์เห็น
โอ้ยพี่น้องสะอ่อนพี่น้องฟังซ้ายพี่น้องฟังลาวนะครับมื้อนี้เรามาแสดงอยู่ติดน้ำโขงพี่น้องติด หนองคายเนาะติดเขตประเทศลาวเนาะพี่น้อง พี่น้องลาวฟังลาวเพิ่นกับมักมวนพี่น้องโอ้ยบรรยากาศ นะครับหน่อยนักหน่อยนะพี่น้องสิเห็นเพราะว่า บ่ค่อยมีไผมาถ่ายแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ต่อโชคมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ถ้าเบิ้งอะไรดอกเนาะแม่พระเอกรอๆหลายอยู่
กูน่ะสาดเต็มพี่น้อง
แม่ครับถ้าเบิ้งพระเอกโลโก้นี่ออกมาแห่งรอครับ ประกาศซื้อโลโก้ในหนาห้านเลยนะครับ
สาดครับ พร้อมแล้วครับหมอลำเพชรลำเพลินบ้าน หน้าสังน้ำบ้านหน้าสังน้ำอำเภอท่าบ่อจังหวัด หนองคายครับพี่น้องมวลมวลจวดๆสอดแจ้งครับ